อยู่กันในช่วงที่ สาม กับรายการ Horolive By วังค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเรายังจะเปิดรับสายหน้าไมค์ให้คุณผู้ชมทางบ้าน โทรเข้ามาปรึกษาแล้วก็พูดคุยกับอาจารย์วังนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้ก็มีสายรออยู่แล้วค่ะอาจารย์ เป็นสายจากคุณไก่จากจังหวัดนครพนมค่ะ สวัสดีค่ะคุณไก่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องอะไรจะปรึกษาอาจารย์คะ
<laughs> เสียงไม่ชัดเลยค่ะ
เหรอคะ คุณไก่ได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
อันนี้คุณไก่ปิดเสียงทางทีวีหรือยังคะ
ปิดแล้วค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว
อยากถามอาจารย์ว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรวุ่นวายมากเลยค่ะ
จะพยายามพูดให้ดังขึ้นนะคะ
เหรอที่บ้านเหรอคะ
อืม
ค่ะ
ที่บ้านวุ่นวายใช่ไหม
ทางบ้านค่ะ แล้วก็อยากรู้อยากดูโชคลาภว่าช่วงนี้จะมีไหม
เอา โอเค คุณไก่อายุเท่าไหร่คะตอนนี้
อายุห้าสิบสามค่ะย่างห้าห้าสิบสี่ค่ะ
อุ้ยสบายห้าสิบสามฐานเคราะห์วุ่นวายอยู่แล้วตลอดทั้งปีโดยเฉพาะอันดับแรกเรื่องของเงินเงินทองทองค่าใช้จ่ายรวมมาถึงเรื่องของบริวารคนรอบตัวรอบข้างก็มักจะนำปัญหาทำให้เรากังวลใจตลอดเลย นะคะบ้านเลขที่คุณไก่บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่มันมีสองหลังนะคะอาจารย์
จ้ะ
บ้านเลขที่แรกอยู่ที่อยู่ที่ที่อยู่นี่นี่ก็หกสิบเอ็ด
จ้ะ
และบ้านหลังที่สองคือให้ลูกสาวนะคะคือ หนึ่งเจ็ดห้าค่ะ
โอ้โห
มันมันเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
โอ้โห
ทำอะไรไม่ถูกบ้าง
บ้านบ้านเอ่อบ้านเลขที่ที่เป็นเลขหกสิบเอ็ดเนี่ยนะคะเป็นบ้านที่มีเทวดาผู้ชายคือลักษณะเหมือนเจ้าที่ที่เป็นพระภูมินะดูแลอยู่นะคะโดยพลังแล้วนะ ฮัลโหล
คุณไก่ได้ยินไหมคะ
ค่ะ
ฟัง
ค่ะ
ได้ยินแต่ไม่ไม่ถนัดนะคะอยากอยาก อยากฟังทางโทรทัศน์ที่ได้ไหมคะแบบว่า
ได้ได้
ให้อาจารย์บอกเลยเพราะว่าจะปึจะดูทีวีเองแล้วก็จะปิดโทรศัพท์นะคะเพราะว่ามันไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
ได้เลย
อ๋อได้ค่
อาจารย์
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ะค่ะขอบคุณค่ะคุณไก่
ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะฟังอาจารย์พูดให้อาจารย์แนะนำเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะตอบคำถามคุณไก่ก่อนนะคะเมื่อกี้บ้านหลังหนึ่งเนี่ยคือเลขที่หกสิบเอ็ดบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะด้วยเลขบ่งบอกให้รู้ว่ามีลูกเทวดานะคะหรือว่าเจ้าที่ที่เป็นลักษณะแบบพระภูมิเนี่ยดูแลปกปักรักษาอยู่คุณจะมีศาลหรือไม่ก็ตามแต่ให้รู้ไว้ว่าเป็นเทวดาผู้ชายนะคะซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ถือว่าจริงๆแล้วดีนะ
อืม
นะคะเป็นบ้านที่ถือว่าดีเพียงแต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอาจจะมีมีคนเข้าเข้าออกออกบ่อยหรือมีคนอยู่รวมๆกันเนี่ยเยอะนานๆไม่ค่อยได้นะคะเพราะเป็นบ้านที่รักความสงบนะส่วนอีกบ้านหนึ่งเมื่อกี้นะคะที่บอกว่ายกให้ลูกสาวบ้านหลังนั้นเนี่ยเมื่อกี้ถ้าถ้าจำไม่ผิดคือหนึ่งเจ็ดห้านะคะหนึ่งเจ็ดห้าบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้านที่มักจะมีเรื่องของ ความวุ่นวายในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะหรือว่าในเรื่องของปากเสียงวิธีแก้แบบเบื้องต้นนะเอาแบบนี้ก่อนนะคะเห็นคุณไก่บอกว่าช่วงนี้ค่อนข้างวุ่นวายมากนะคะ
อืม
อันดับแรกเลยคือนะคะให้มีการจัดไหว้ ถ้ามีศาลเจ้าที่ก็ไหว้ต่อศาลเจ้าที่ที่เรามี
อืม
ทั้งบ้านบ้านทั้งสองหลังนะคะด้วยการไหว้คาวหวานและขนมนะคะแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีศาลนะคะ ก็ให้ตั้งไหว้กลางแจ้งพ้นชายคาเรือนแล้วหันหน้าเข้าหาตัวบ้านที่เราอาศัยแล้วไหว้บอกกล่าวเทวดาเจ้าที่นะคะอันเนื่องมาจากว่าเท่าที่เห็นภาพณตอนนี้นะ เอ่อมันมีบางอย่างที่ในบ้านเนี่ยนะคะจัดวางไม่ค่อยถูกต้อง
อืม
หรือมีส่วนที่ไปรกหรือสกรปรกหรือว่ามีจุดที่เสียหายของเรือนเลยส่งผลทำให้มีความเสียหายทางฮวงจุ้ย
อืม
และก็เลยสะท้อนผลมาในเรื่องของผู้คนบริวารแล้วก็เงินทองส่วนเรื่องสุดท้ายที่เมื่อกี้คุณไก่ถามมาในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภของคุณไก่ช่วงนี้เนี่ยเป็นทุกขลาภซะส่วนใหญ่
อ๋อ
มีบ้างประปรายไม่ถือว่าไม่ถือว่าดีมากนักนะคะให้ไปสำรวจตำแหน่งต่างๆในบ้านของตัวเองที่อาศัยเป็นหลัก นะคะอะไรก็ตามที่เปิดไม่ค่อยติดหรือปิดแล้วไม่ค่อยสนิทดีให้แก้ไขปรับเปลี่ยนซะเรื่องของโชคเรื่องของเงินนั้นก็จะดีขึ้นค่ะ
อืม
อืม
อ่าที่เราบอกว่ามันไม่ปิดไม่ค่อยสนิทหรือว่าพังอยู่หมายถึงอาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ่ะเปิด เกี่ยวหมดนะคะ
ก็ไปตรวจดูนะคะคุณไก่ว่าในบ้านมีอะไรที่แบบชำรุดอยู่หรือเปล่าก็แก้ไขหรือไม่ก็เอาออกซะดีกว่า
ค่ะ ใช
ค่ะ
่
สายต่อไปเลยค่ะอาจารย์เป็นสายจากคุณจันทราจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะสวัสดีค่ะคุณจันทรา คุณจันทราได้ยินไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้มีอะไรจะปรึกษาอาจารย์คะ
หนูจะถามเรื่องความรักอะค่ะ
อืม
ค่ะ ค่ะถามเลยค่ะ
เรื่องความรักค่ะ
ค่ะ
จ้ะเสียงสาว ถึงขั้นเลิกลาได้เลย
อืม
เออมีปัญหากันอยู่เปล่าจ้าแต่คนคบคบกัน
คือหนู หนูแบบ แฟนเก่าอะค่ะ หนูอยากให้เขากลับมา
จ้ะ
แล้วตอนเนี้ยหนูก็คุยกับเขาอยู่ค่ะ คือเขาให้หนูไปไปหาเขาไปให้หนูไปอยู่กับเขาที่เอกชัยอะค่ะ
อ่า จ้ะ
ค่ะ หนูก็เลยถือศีลอยู่ค่ะ ปัจจุบันตอนนี้หนูก็ถือศีลอยู่ หนูก็ไม่รู้ว่าจะไปตอนไหน
แล้วเราอยากไปหรือเปล่าอะถามจริง
อยากค่ะอยากมากๆ หนูรอเขามาสี่ห้าปีแล้วอะค่ะ
แต่ถ้าอาจารย์บอกว่าถ้าคุณกลับไปแล้วคุณก็จะมีปัญหาแล้วต้องเลิกกันอีกคุณจะว่าไง
อืม
ค่ะ
ถ้าอาจารย์อาจารย์บอกว่า
ฮะ เช่นผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยรับได้หรือเปล่าถามก่อน
อืม
รับได้ค่ะขอให้หนูได้อยู่กับเขาอะขอให้หนูได้ชดใช้เวรกรรมกับเขาอะค่ะ
อืม
เออเพราะว่าตามดวงของจันทราเนี่ยเมื่อกี้ที่อาจารย์ดูอย่างที่บอกนะคะว่าอายุเราในเกณฑ์นี้เนี่ยมันมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งแตกหักหรือถึงขั้นเลิกลา
อืม
ค่ะ
ซึ่งจันทราก็ผ่านเหตุนี้มาแล้วถูกไหม
ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เนี่ยจันทราก็คือถือศีลอยู่ที่สุรินทร์นะคะ
ตอนนี้หนูกลับมาถือศีลอยู่ที่สุรินทร์ค่ะ
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเสร็จสิ้นภารกิจตรงนี้ก็คือตั้งใจไว้ว่าจะกลับไปอยู่กับแฟนที่เอกชัยบางบอน
กลับไปอยู่กับเขาหนูอยากอยู่กับเขาเพราะว่าหนูเองคือหนูเชื่อเรื่องเวรกรรมอะค่ะแล้วหนูก็เห็นอดีต
อ่า อ่า
อืม
ชาติอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แล้วแฟนจันทราอายุเท่าไหร่จ๊ะตอนเนี้ย
ค่ะ สิบเจ็ดค่ะ
อายุเท่ากัน
อายุเท่ากัน คือ
แฟนหนูเหรอคะ
ไม่ไม่
ใช่ค่ะแฟนแฟนของคุณจันทราอายุเท่าไหร่
แฟนหนูอายุสิบแปดค่ะ
อายุสิบแปด
อืมมากกว่าหนึ่งปี
พูดตามดวงนะจันทรานะ จะเชื่อก็แล้วแต่จันทราหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่จันทรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
จันทราอายุสิบเจ็ดส่วนแฟนอายุสิบแปดในฐานดวงเนี่ยเขาถือว่าเป็นคู่กรรมนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นคู่กรรมก็คือโกโบริอังสุมาลินทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันร่วมกันเกี่ยวข้องกันมักจะมีเหตุของการแตกแยกจากคนรอบข้างได้ง่ายมากนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ห่างกันไกลกันจะคิดถึงระลึกถึงและห่วงใยพูดคุยกันก็รู้เรื่อง ดี
ค่ะ
นะคะณวันนี้เนี่ยจันทราได้ ถือศีลหรืออะไรก็ตามเนี่ยอาจารย์ขอให้จันทราช่วยกำหนดจิตตรงนี้ให้นิดหนึ่ง
ค่ะ
จำไว้นะลูกหนึ่งนะคะในระหว่างที่คุณยังปฏิบัติศีลหรือว่าทำอยู่ตรงนี้นะคะให้ตั้งจิตว่า หากข้าพเจ้าเคยตั้งจิตสาบทสาบานสัญญารักหรือให้ความหวังรับปากใครแล้วหากข้าพเจ้าเคยผิดคำสาบานสัญญานั้นทำให้ผู้อื่นต้องเศร้าโศกเสียใจข้าพเจ้าขอขมา พยายามทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพราะว่าปัญหาที่จันทราผ่านมาหรือว่าเกิด
ค่ะ
มีความแตกแยกกับแฟนที่ที่เข้าใจกันหรือรักกันเนี่ยมันเป็นเพราะวิบากกรรมตัวนี้เราด้วย
อืม
ค่ะใช่
นะเข้าใจไหมนะไปทำตัวนี้แล้วกันแล้วก็เอาใจช่วยนะคะ
แล้วเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะคะ
ส่วนเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้เนี่ยยังอยากให้แยกแยะไว้ก่อนอยากให้จันทราเคลียร์เรื่องตัวนี้ก่อนนะคะเพราะว่าตัว
อืม
ค่ะ
นี้มันเป็นฐานวิบากเราเนี่ยแล้วมันมันตามเราหลายภพหลายชาติแล้ว
อ๋อ
นะคะ
ค่ะใช่เพราะว่าหนูเองเห็นอดีตคือหนูทรมานนะคะ
เออคือ อืม อืมอืม
ใช่สงสารทั้งสองฝ่ายสงสารทั้งฝ่ายแฟนคือแฟนไม่รู้เรื่องแล้วสงสารทั้งฝ่ายหนูคือหนูเห็นอดีตแล้วหนูทรมานคือหนูไปหาแบบร่างทรงที่ไหนก็คือแบบเขาก็พูดแบบนี้ทุกคนนะคะแล้วหนูก็อยากรู้ว่าคือหนูขอแค่อยู่กับเขาแค่ได้ชดใช้เวรกรรมกับเขาแค่เนี้ยคือหนูก็พอใจแล้วอะค่ะ
เออ เออ อืม อืม อืมอืม มันมันมันเป็นเรื่องของข้อกรรมในเรื่องของสัจสัจจะมันก็เลยทำให้ต้องเกิดการเอ่อทำร้ายทำร้ายจิตใจด้วยคำพูดทั้งทั้งที่ต้องฝืนความรู้สึกอย่างเงี้ยนะมันก็เลยจะ
อืม
ค่ะ
ต้องจากกันแบบนี้มันไปแก้เรื่องนี้ก่อนนะคะส่วนเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวตรงนั้นเราค่อยว่ากันนะเอาเอาใจช่วยแล้ว
อืม
ค่ะ
กันค่ะ
ค่ะสู้ๆ
ค่ะค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณจันทรา
ค่ะ